ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผม VOVER FIGHT วันนี้ผมจะมาทำกราฟแวนการ์ด tier list แคนรอยัลพาราดินในแต่ละสายนะครับ ซึ่ง ทีนี้เราก็จะเป็นนี้ก็จะมีร่างอวตาร แสงสว่าง แสงริบหรี่ ไม่มีแสง และมันจ้าซะเหลือเกิน เริ่มจากอันแรกนะครับ ราชาอัศวินอัลเฟรด ผมให้อยู่ tier ของไม่มีแสงอะ ราชาอัศวินอัลเฟรดในสมัยนั้นเป็นการที่ มีความมีความเก่งเพราะมันมีความสามารถในการโจมตีได้ถึง สองหมื่น แต่ถ้าหากว่าบอร์ดเต็มนะ แล้วก็ ข้อเสียคือ มันไม่สามารถถูก boost ได้ทำให้เวลามันตีก็จะตีคือ สองหมื่น แบบ สองหมื่น เป๊ะๆไปเลย ทำให้เราต้องมาเปลืองมือในการ call board เต็มสนามเพื่อให้มันตี สองหมื่น ผมเลยให้มันอยู่ที่ tier ของไม่มีแสงอะ เพราะมันจะมันจะดับก็จะดับอยู่แล้วในตอนนั้นอะ ต่อไปฮะ Sing Saver Soul Saver Dragon tier เดียวกันเลย ไม่มีแสงอะ เพราะมันเป็นตัวที่ skill เล่นยากชีวิตโคตรอะ คือมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่คือการที่จะใช้คือเป็นเป็น skill ใช้ครั้งเดียวแล้วตายแค่นั้นแหละ มี skill คือเมื่อตี เมื่อตีจะบวกพลัง สามพัน กับมี skill คือเมื่อลง van soul blast ห้าเพิ่มบวก บวกพลังให้กับ rear guard สามตัว ห้าพัน ใช่ฮะเลือก rear สามตัวให้ห้าพัน คือถ้าหากว่าบอร์ดเราเป็นบอร์ดที่แบบตัวแบบเอามาตีเนี่ยมันตี มันรวมตีกันได้เกินสองหมื่นทุกเลนอ่ะอันนี้ก็จะดีไปแต่คือปัญหาคือ soul blast ห้า สมัยนั้น combo ติดของ deck นี้ที่ทำได้ก็คือการใช้แบบ ใช้บาเกาโฟเกาและริวให้ริวเก็บ โฟเกากับบาเกาเข้า soul เพื่อ ride บัตเตอร์เบดจากนั้นพอแล้วเราก็ special board มาจากนั้น ขึ้นเกรดสามเราจะจะก็ได้ถ้าหากเราจะ special board เราแบบที่เกรดสามอย่างนั้นเป็น soul save อ่ะก็ ride soul save แล้วก็ soul blast ห้าบวกพลังอ่ะเป็นท่าครั้งเดียวติด แล้วก็จะไม่ได้ใช้อีกเลย แต่คือถ้าหากว่าได้กดจริงมันก็จะเป็นท่าที่แรงมากเลย แต่ ตอนนี้คือก็ไม่ได้แรงแล้ว เลขต่อไป อ่าผมให้เป็นสาย นี่อาซิคอลเซงกาลฮัต มันอยู่มันอยู่เฮียมันจ้าซะเหลือเกินเพราะมันจ้าซะจนมองไม่เห็นความเก่งของมันเลย คือความเก่งมันไม่มีมันไม่ได้มีความเก่งเลยนะเพราะว่า skill ของมัน มันก็คือ skill มันก็ skill บวกพาวบวกคิแล้วก็ มันก็มันคือ ride chain มันคือ deck ride chain ที่ถ้าหากว่าเรา ride ได้ถูกสาย มันก็จะยืนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแต่ถ้าหาก ride ผิดสาย มันก็จะยืนหมื่นเดียว ก็ มันคือมันคือตัวที่แทบจะแบบ สว่างมันคือตัวที่สว่างเกินไปจนมองไม่เห็นตัวมันอะ นั่นแหละครับ ต่อไป อาเซนแค่มาป่ากันมอ ทีเดียวกันเลยมันจ้าซะเหลือเกิน กันมองมันถูกมันคือตัวที่ถูกสร้างมาในช่วงยุคกลางๆของ รอยัลพาลาดิน คือในช่วงนั้นเป็นช่วงยุคที่แบบบาเกาโดนแบนเลยทุกเลยสร้างไอตัวนี้ขึ้นมาแต่คือความเก่งของมัน มันเก่งตามไอตัวมันเก่งตามไอตัวหมาของมันอะไอพวกสโนเกามั้งถ้ามันผิดเอ่ยพวกตัวสโนเกาอะ มันจะแบบ buff พลังตามสโนเกานั่นแหละ พวกสโนเกาก็จะมี skill ในการสเปรย์ก็คือเป็น deck ที่ใครชอบ deck หมาก็ได้ deck นี้ไปแต่ผมขอบายให้คนหนึ่ง เนี่ยให้อยู่ tier นี่เลยมันจ้าเนี่ยมันจ้าจะมองไม่เห็นตัวมันแล้วอะ ดังนั้นก็ยังดีกว่าไอ้กาลาฮัตอะเอาจริง เนี่ยมันมันก็ดีกว่าไอ้กาลาฮัตอะผมให้อย่างนี้เลย ต่อไป ไม่ไม่ใช่แกนิกออบอสเตอร์ ผมให้อยู่ใน tier แสงริบหรี่ คือมันก็มันเริ่มจะริบหรี่แล้วไอ้ตัวเนี้ยคือเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเกียร์สี่ทำให้เวลาจะ ride มันคือ ride นานมาก คือต้องเสียเวลา ride จากเริ่มมาศูนย์ ride หนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นสี่ คืออย่างนั้นนะ stride ลิงนี่ง่ายกว่า แต่ stride เลยมันจะดีกว่าแล้วเอาจริง แล้วคือ skill มันอะเป็น skill ที่เล่นออกดวงเกินเพราะว่า skill มันคือเมื่อได้เช็ค เมื่อได้เช็คเจอบัสเตอร์ให้ call ลง rear และได้รับพลังเท่ากับพลังตั้งต้นของบัสเตอร์ตัวนั้นอะแต่ถ้าเรา call บัสเตอร์เบดได้มันจะได้คีด้วย มันก็คือ มันคือวัดดวงอะมันวัดดวงมากกว่า เอาจริงมันก็วัดดวงเท่ากับตัวภาควีเลยในตัว แต่ตัวภาควีมัน มันดูมันมันดูเป็นท่าที่มันดูเป็นท่าที่ over กว่าเฉย เอางั้นก็ skill เดียวกันต่างกันแค่นิดเดียวคือเกรด ต่อไป คนนี้ ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ คนนี้ต้องอยู่ใน tier ของ แสงสว่าง เอาจริงอยากให้ไป tier อวตารนะแต่ว่า พี่แกมันสู้ไม่ไหวแล้วก็ให้อยู่ร่างแสงสว่างเลย แสงและเงารวมเป็นหนึ่งครับ นั่นคือสิ่งที่นั่นคือประโยชน์เด็ดของมัน มาเจตี้หลอบัสเตอร์ มาเจตี้บอกว่าถ้าหากมันมีบัตดากับบัตเบดใน soul ตัวมันจะบวก สองพัน บวกหนึ่งคิตลอดเกม กับเมื่อตีถ้าหากเราสามารถนำบัตเบดกับบัตดาร์เข้า soul เพื่อบวกหมื่นหนึ่งได้ แล้วเอาง่ายคือตอนมันตีก็จะตีอยู่ที่ขั้นต่ำ สองหมื่นสองพัน ถ้าหากเราเอาแบบเอาตัวบอดี้ลาไป boost ด้วยก็จะแบบตี ตี boost สามหมื่น คือตีสามหมื่นง่ายๆได้ แต่ข้อเสียคือเราต้องแบบกินบัตเบรกับบัตดาร์ไปก่อนเท่ากับว่า เราจะไม่มีตัวเสพข้างหน้าในตอนสองตัว แต่แรกก็ว่ามันจะยืน หนึ่งหมื่นสองพัน ในสมัยนั้นตัวที่ยืนเกิน หนึ่งหมื่น ก็จะมีบัสเตอร์เบด แล้วก็โอเวอร์ลอดกับ Overlord The End กับ Phantom Overlord แต่ไอ้พวกนั้นมันดีกรีเยอะกว่า ไอ้ตัวนี้มันออกมาเท่เฉยแล้วเอาจริง แต่ก็ถือว่ายังเก่งอยู่ เพราะว่าถ้าหากมาเล่นกับการ break ride มันก็จะเป็นตัวที่ตี ตัวก็จะเป็นตัวที่ตีสองหมื่น สองหมื่นสอง แล้วก็ยังรวมกับกด skill มันอีกก็จะกลายเป็นตีสามหมื่นสอง ตัวตีสามหมื่นสองที่ทำได้ แต่มันจะตีสามหมื่นสองสามคิแต่ เล่นธรรมดาเถอะอย่าไป break ride เลยกับตัวมัน ต่อไป อ่าจิวไนท์ จิวไนท์ผมให้ไปอยู่ tier ของ แสงสว่าง แต่เป็นแสงสว่างที่สูงกว่ามาสูงกว่า มาเจตตี้ เพราะว่าจิวไนท์ คือตัวจิวไนท์เนี่ยเป็น deck ที่มีความสามารถในการ spread board ที่เร็วมากสูงมาก แถมยังตั้งแต่ที่มันมีไอตัวเสือออกมาที่บอกว่ามี skill คือ ลงมา blast หนึ่งและ call จิวไนท์จากกองลงมาได้ทำให้จิวไนท์ตั้งบอร์ดได้ไว เพราะว่าจิวไนท์มันจะเก่งตามจิวไนท์ในบอร์ด แล้วก็ยังมีไอตัวจิวไนท์ที่บอกว่าเมื่อลงมาเลสตัวมันบวกให้จิวไนท์หนึ่งตัวหมื่นหนึ่งอีก อ่า และไอตัวแอสเลริเวอร์จะมี skill ในการแบบ blast หนึ่งล็อกจิวไนท์บวกจากนั้น retire ฝ่ายและ call อ่า หรือจะเป็นตัวรีเจียนที่มี skill คือ บวกพลังบวกคิถ้าหากเรามีจิวไนท์หกใบขึ้นไปในในสนาม นั่นแหละ ผมเลยให้อยู่ tier แสงสว่าง นี่ต่อไป นี่ วิหารแห่งแสง ไอตัวเนี้ย อยู่ tier ไม่มีแสงอะ ปากบอกวิหารแห่งแสงแต่มันอยู่ tier ไม่มีแสงก็จริง อะ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดก็ โอ้ย ก็ที่ผมให้มันอยู่ tier ไม่มีแสงก็เพราะว่า skill ของมันอะ เพราะเนื่องจาก skill ของมัน เป็น skill คือ blast สอง soul สอง เลือก rear guard สามใบบวกให้ ห้าพัน ใช่ฮะ มันคือเทคนิคเบรกที่ ไม่ต้องไปเสียห้าไม่ต้องไปเสียห้า soul แต่เสีย blast สอง soul สอง มันก็คือ Soul Saver แต่มี skill เพิ่มเติมคือ blast หนึ่งเพื่อปลดล็อก เออ คือถ้าเราอยากใช้ skill แบบ บวกพลังแล้วก็ต้องเสียสอง blast แล้วอ่ะเราอยากใช้ปลดล็อกด้วยเราก็ต้องเสียอีกหนึ่ง blast แต่เผลอๆเราอยากเสียเออเผลอเสียสอง blast เพื่อปลดล็อกด้วยซ้ำอ่ะ เราเลยผมเลยรู้สึกว่า แสงมันดับได้เลย <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น เผลอๆผมอยากให้มันอยู่กับไอ้พวกนะไอ้พวกข้างล่างนี่นะแต่ว่า ไอ้มันยังดูมีพลังมันยังดูมีราศีกว่าไอ้สองตัวข้างล่างอะ เรื่องต่อไป เอาเป็น Seeker Seeker มันจะมีสองสายคือ Seeker ซิงเซเวอร์กับ Seeker Exit ก็ผมจะให้ ซิงเซฟอยู่ที่ tier ของ แสงสว่าง ไม่ดิผมให้ซิงเซฟอยู่ที่สามสิบสี่ดีกว่า เหตุผลที่ทำไมผมให้อยู่แสงสิบสี่เพราะว่า skill ในการตีของมันอะเป็น skill ตีฮิตซึ่งมันไม่มีใครปล่อยฮิตแน่นอนอะถ้าหากว่าไม่แบบ ไม่แบบไม่แบบวัดไดอะ วัดไดเจอ trig เนี้ยอันนี้เข้าก็คือดีแล้วก็แถมได้ skill ลุกอีกคือ skill มันคือถ้าตี hit อะ soul blast soul blast สามเพื่อเอามันจะกองมา ride ทับใหม่ แล้วก็เอาบัตเตอร์เบสซิเกอร์จาก soul อะมาตีเจียนต่อหรือจะกลายเป็นตัวตี กลายเป็นตีเพิ่มอีก wave หนึ่งแต่ต้องตีฮิตนั่นแหละ แถม มี skill คือถ้าหากว่ามันตีจะบวกอีก สามพัน อีกเอออันนี้คือ skill พื้นฐานของพวกวีเจียนเลยแล้วกับ วีเจียนในสมัยนั้นจะมี skill แบบตีบวก สามพัน เงี้ย โอ้ย ต่อไป นี่ อัลเฟรดเอ็กซิส ผมให้อยู่ tier ของ แสงสว่าง แต่สว่างกว่าไอ้สองตัวนี้นะ อ่าไม่ดิ ความสว่างมันเรียกว่าเท่าๆกับเรียกว่าเท่าๆกับแอสยิเวอร์ไนท์เลย ผมให้มีราศีกว่า เพราะมันบอกว่าคือความสามารถดีเจของมันอะคือ สามารถดีเจกับบัสเบดหรือบัสเบดซิกเกอร์ก็ได้ ซึ่งมี legend skill คือ บวกพลัง ตาม rear guard แล้วถ้าเรามี rear guard ติดชื่อซิกเกอร์ห้าใบจะบวกคีด้วยเออ แถมมี skill blast สองเพื่อเรียกเรียกเพื่อนได้อ่ะเรียกเพื่อนอย่างเรียกซิกเกอร์อะไรมั้งถ้าไม่ผิด ให้เรียกซิกเกอร์มันจำไม่ได้อะ แต่คือมี skill ในการแบบถ้ามีบอร์ดซิกเกอร์ห้าใบบวกคีอีกเออ แค่นั้น มันก็คืออัลเฟรด มันก็คืออัลเฟรดเนี่ยที่พัฒนาขึ้นเป็นอัลเฟรดเอ็กซิส ต่อไป ผมให้เป็น ระดับแสง tier แสงสิบสี่ เหตุผลที่ผมให้อยู่แสงสิบสี่เพราะว่า มันก็คืออัลเฟรดอีกแล้วมันก็คืออัลเฟรดแหละ แต่เป็นอัลเฟรดที่ จี เบส สองและ มี skill คือเมื่อลง บัตหนึ่ง soul หนึ่งเพื่อ call ตั้งแต่แสงจากกองชื่อต่างกันสองใบ ลง rear มันไม่มีอะไรมากอะเอาจริง คือความเก่งของมันมันอยู่ที่ตัว stride กับ ไอตัวนั้นไอตัว rear guard คือพวกตัว rear guard อย่างนักตาแสงแบบบัสเตอร์เลเปียจาเวลินแดร็กเกอร์หรืออาร์เมสอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือที่เก่งจริงมันก็จะไปอยู่กับพวกตัว stride ต่อไป นี่เราคนนี้พี่ใหญ่ของพวกเราแซงการ์ด แซงการ์ดผมให้อยู่ tier ล่างอวตารเนี่ย <laughs> คือก็พูดในสมัยของมันนะ เพราะว่า แซงการ์ดในในแซงการ์ดนั้น มันเก่งเกินจนถึงขั้นที่ว่าตัว stride ของมันนะโดน limit ได้เลยอะ คือจำได้ผมเคยจะไม่ผิดว่าตัว stride มันกัน limit นะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้ ซึ่งไอซึ่งไอตัวซึ่งแซงการ์ดอะ มีมี skill คือบวกพลังตามเกรดหนึ่งเออมันก็คือเอาเฟกแล้ว เป็นบวกพลังตามเพื่อนที่เป็นเกรดหนึ่งก็ต่ำกว่า แต่มี stride skill ในการเรียกเพื่อนได้อีก แถมไอตัว stride ของมันอะอย่างแซงการ์ดเลกาลีอะ มันมีความสามารถคือบวกพลังให้ตัวเอง หรือบวกพลังให้เพื่อนนี่แหละ ตามสนามอะ นั่นแหละ คือตัวมันแรง แรงเวอร์เลย มันเป็นได้ที่ถือว่าตีแรงเกือบทุกเกือบทุกทาง แต่แค่มันมีสาม wave อะ แต่ถ้ามันได้กับจิวเวลไนท์นี่คือโอ้โห ในตอนนั้นอะเขาเล่นเขาให้เล่นกับจิวเวลนะตอนที่มันยังไม่โดนแยกอะนะมันให้เล่นกับจิวเวลไนท์กันได้จน จิวเวลไนท์ spray board อย่างไวแซงการ์ด buff พลังตามนั้น เพราะไอเสือเพราะไอเสือเลยแค่นั้นเลยอะ เพราะไอเสือมันไม่ได้บอกว่าไวต้องเป็นจิวเวลไนท์ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็คือเอาไอเสือกับแซงการ์ดออกแยกออกจากกันเลยแซงการ์ดไม่ต้องเลี้ยงเสือแล้ว นั่นแหละ ให้เสือไปอยู่กับเจ้าของมัน deck ต่อไปเป็น ตัวคนนี้ บัตเตอร์เบด เอ็กซิส ดู tier ของร่างอวตารฮะ บัตเตอร์เบดเอ็กซิส ความเก่งมันไม่อยู่ที่ตัวตัวมันนะ เพราะว่าตัวมันมีแค่ skill คือลงมา blast หนึ่ง retire กับ skill คือถ้าโดน การติดชื่อ เซเวอร์ หรือเอาเฟสไรทับมั้ง จะหาตัวมันจากกองได้ ขึ้นมือ อ่า คือข้อดีของมันก็คือการ retire แต่คือหน้าที่จริงๆของมันอะ เป็นการ sup ให้กับพวก stride อย่าง อ่าอัลเฟดโฮลี่เซเวอร์หรือ แกสลอตพีเซเวอร์ ซึ่งแกสลอตมีความสามารถก็ทำให้บัตเตอร์เบดได้รับ resist อีก เออบัตเตอร์เบดได้รับ resist แถมมี skill ปลุกใจให้ตัวเองกับเอา กับอัลเฟดที่มี skill ทำให้บัตเบดสามารถ สามารถ twin drive ได้เออสามารถตีแบบ drive check ได้อ่าแถมจะมีโฟเกลที่มี skill คือ Blast Blade ตีเสร็จ มัดหนึ่งเอามากลับใต้กองเพื่อลุก Blast Blade อีกอ่า แค่นั้นเลย และส่วนตัวบัตเตอร์เบดหน้าที่ก็คือคอยสนับสนุนคอยเป็นตัวที่ ตีตีแล้วก็คือตัวตีแค่นั้นเลยอะแล้วคือเพื่อนของก็คือไอ้พวกตัวเกรดหนึ่งเกรดสองก็มีหน้าที่ในการซับบัตเตอร์เบดอีกทีหนึ่ง เช่นถ้าแบบบัสเตอร์เบดอย่างนู้นบัสเตอร์เบดอย่างนี้บัสเตอร์อย่างนู้นอัลเฟดอย่างนี้แค่นั้นเลย แล้วก็ตัวสุดท้าย อันนี้คือ ถ้ามีมากกว่านี้ผมให้ tier เพิ่มมาเลยว่าไอเนี่ยคือความ น่ารำคาญที่น่ารำคาญมากๆในยุคในสมัยผม นั่นก็คือเอาไม้อะ เอาไม้ เป็น deck ที่ มือบางแต่ศึกหนา มือบางแต่กันแต่กันหนาอยู่ เพราะว่าพวกแบบไอ้พวกตัวบางไอ้พวกตัว rear ของมันมี skill แบบ intercept ออกมาได้ intercept จากแถวหลังได้ มี G guard ที่ shield หนา มี G guard ที่ไม่รับผล hit ไม่รับฮิตอีก เออ แถมมี พี จี ที่แบบไม่ต้องทิ้งมือถ้าหากมือต่ำกว่าสองหรือสามเงี้ย แล้วคือยังมีแล้วคือยังมี wave ที่ถือว่าบานตะไทยอีกอะ แล้วยังไม่นับรวมไอ้นี่อีกนะ ไอ้ดาบดาบอมตะฟรีเดสอะที่แบบ มันมันสามารถทำให้ deck นี้กลายเป็น deck ที่ตีเวอร์มาก เพราะว่าเวลาตีอะ เวลาการ์ดติด wave ตีนะ ถ้าหากว่าเราไม่กาดสองใบขึ้นไป มันจะนับฮิตทันทีเลย นั่นแหละ คือเราจะตี ตีสิบเอ็ดตีสิบสองยังไง ถ้าอีกฝ่ายกาดใบเดียวก็คือ hit hit แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องแบบการ์ดสองการ์ดสองการ์ดสองแล้วคือมันไม่ตี wave มันไม่ตีแค่สี่ห้า wave อะ มันตีทีโอ้โหเกินแปด wave ได้ แถม แถมยังมีฟีเดสยังมี skill คือเรียกเพื่อนอีกสองตัวอ่ะ ก็คือมือแหกแน่นอนฮะ ถ้าไม่มีกันถ้ากันไม่อยู่ก็คือแหกครับ ตายในสถานเดียว อ่าครับ ก็ทีนี้ก็จบลงมาแล้วกับการจัด tier list ก็ผมต้องขอบอกนะครับ ว่านี่คือ tier list ที่ผมคิดขึ้นมาเอง เพราะงั้นถ้าใครไม่ชอบใจยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วย และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรก็ ถ้าผมแบบพลาดตกหล่นสายไหนไปก็มาบอกได้ ว่าพวกนี้ก็เป็นสายที่ผมพอจะหาได้แล้ว ซึ่ง อนาอนาคตจะเป็น clan อะไร ซึ่งก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ